สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้ค่ะลูกปลาก็นำข่าวสารดีๆนะคะ สาระประโยชน์ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์นะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มากันที่งานประกาศรางวัลของสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ล่าสุดได้จัดงานประกาศรางวัล นักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี SQC Award สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมธุรกิจอาเซียน ไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลรูม โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ โดยผู้ที่ได้เข้ารับรางวัลในวันนี้คือ คุณกุ้งกนกวรรณคำเมือง เจ้าของธุรกิจกอกุ้งแบรนด์เนม และไดมอนด์คอมพานี บริษัทรับผลิตเครื่องประดับจิวเวลรี่อัญมณีเพชรแท้ ขายส่งในประเทศไทย โดยนอกจากธุรกิจแบรนด์เนมและจิวเวลรี่นั้น คุณกุ้งเองก็เปิดเผยถึงแผนการทำธุรกิจใหม่ของตนเองที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นในเร็วๆนี้ เกี่ยวกับคลินิกเสริมความงาม ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอกุ้งแบรนด์เนม ค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณคำเมืองค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อจิวเวลรี่แล้วก็เกี่ยวกับแหวนเพชรค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้เล่านิดนึงค่ะเป็นยังไง
ก็คือเราทำธุรกิจจิวเวลรี่เนี่ยมาประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีการส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้าน หาตัวแทนจำหน่ายประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ มีโรงงานเกี่ยวกับการผลิตเพชรจิวเวลรี่เป็นของตัวเอง แล้วก็มีการส่งออกแบบราคาส่งให้กับแม่ค้าในประเทศไทยด้วยอะค่ะ ประมาณเอ่อห้าปีแล้วค่ะพี่ แต่เพิ่งมาแบบออนไลน์จริงจังประมาณได้ สอง ปีค่ะ แต่จริงๆเราทำมานานแล้วอะไรอ่าจุดแข็งก็คืออ่าจุดเด่นนะคะ ก็จะมีราคาที่ถูกแล้วก็ราคาจับต้องได้ค่ะ เริ่มตั้งแต่หลักหมื่นต้นๆเป็นจนถึงหลักแสนนะคะ ใช่ค่ะซื้อ
เล่านิดนึงค่ะเล่า
ค่ะเอ่อปีใหม่ช่วงช่วงปีใหม่ช่วงตรุษจีนเนาะพี่ก็ซื้อพวกแบรนด์เนม Cartier Van Cleef หรือว่าพวก Gucci Hermès อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ สี่สิบ ล้านอ๋อมีธุรกิจอื่นกำลังจะเปิดตอนนี้คือคลินิกเสริมความงามที่เอ่อเปิดคลินิกเสริมความงาม แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกแบรนด์เนมค่ะอ่าเรื่องคลินิกกำลังจะเปิดอยู่แถวห้วยขวางค่ะพี่ แล้วก็ลูกค้าหรือว่าใครที่ดูรายการหรือว่าสัมภาษณ์นี้ก็จะมีส่วนลดให้อย่างเงี้ยค่ะอ๋อสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางอ่าเฟซ Facebook Fanpage ชื่อกอกุ้งแบรนด์เนมหรือว่า ไลน์ แอด แอดกอกุ้งแล้วก็ เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่า Instagram กอกุ้งไดมอนด์ก็ได้ค่ะ
เรียกได้ว่าข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีสาระประโยชน์น่าติดตามทั้งนั้นเลยแหละค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ